สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ที่เดินช้อปปิ้งนะคะ อยู่ที่ Big C Extra หาดใหญ่แห่งนี้ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมดีๆ กับรางน้ำฝนไวนิล SCG สวยกลมกลืนกับบ้านทุกสไตล์ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆ พร้อมทั้งสินค้านะคะ ราคาโปรโมชั่นจาก SCG นะคะ กับรางน้ำฝนไวนิล SCG รุ่น Deluxe และรางน้ำฝนไวนิล SCG รุ่น Smart มาแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักกัน เพราะว่าช่วงนี้ฤดูฝนหน้าฝนแบบนี้ค่ะ รางน้ำฝนเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์จำเป็นที่ทุกบ้านต้องมี เพราะว่าถ้าบ้านไหนค่ะไม่มีรางน้ำฝนไว้ที่บ้าน ก็จะไม่มีอุปกรณ์รองรับน้ำฝนที่ไหลลงมาจากหลังคา และระบายไปยังที่ที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ เรามี ห้า เหตุผลด้วยกัน ว่าทำไมนะคะที่บ้านเราต้องติดรางน้ำฝนไว้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือช่วยปกป้องความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนบ้านนั่นเองค่ะ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กันรั้วติดกันค่ะ บางทีอยู่ละแวกบ้านเดียวกัน พอฝนตกลงมาที่บ้านไม่มีรางน้ำฝนนะคะ ก็ทำให้น้ำฝนกระเด็นเข้าสู่บ้านเพื่อนบ้านทำให้เกิดปัญหาขัดข้องหมองใจนะคะ ผิดใจกันทะเลาะเบาะแว้งกันภายหลัง แต่ถ้าติดรางน้ำฝนไว้ ก็จะไม่เกิดปัญหานี้ขึ้นค่ะ ข้อสองนะคะก็คือช่วยปกป้องสวนสวยๆและบ่อปลาจากปัญหาน้ำฝนตกกระทบค่ะ เราปลูกบ้านทั้งทีนะคะ ตกแต่งสวนอย่างสวยงามเลย แต่ว่าไม่ได้ติดรางน้ำฝนไว้ที่บ้าน พอฝนตกลงมาค่ะ ปีหนึ่งฝนไม่ได้ตกแค่วันเดียวนะคะ บางบางวันเนี่ยตกทั้งวี่ทั้งวันพายุเข้ามรสุมเข้านะคะ พอตกเสร็จปุ๊บฝนก็ตกกระทบลงไปที่พื้นหญ้าสวยๆนะคะ ที่สวนสวยๆที่เราตั้งใจปลูกไว้ทำให้เกิดเป็นหลุมเป็นบ่อตกใส่บ่อปลาบ่อปลาเสียหาย เราแก้ปัญหานี้ได้ค่ะ ด้วยการติดรางน้ำฝนไว้ที่บ้านนะคะ และข้อสามยังช่วยปกป้องผนังค่ะ จากคราบน้ำเชื้อราสีหลุดลอกล่อน ผนังบวมนะคะ จากปัญหาที่พอฝนตกลงมาโดนแรงลมปะทะค่ะ พัดเข้าผนังทำให้เกิดปัญหาดังกล่าวนั่นเอง และก็ยังช่วยนะคะ ปกป้องประตูหน้าต่างจากปัญหาน้ำฝนกระเด็นทำให้เกิดความชื้นนะคะ ประตูหน้าต่างบวม เปิดไม่เข้าปิดไม่ออกนะคะ หรือเป็นสนิมก็ปกป้องได้ด้วยการติดรางน้ำฝนไว้ที่บ้านนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เป็นอีกหนึ่งข้อที่ทุกบ้านแล้วก็ทุกท่านไม่ควรมองข้ามนะคะ ก็คือปัญหาของดินทรุดเนื่องจากฝนตกน้ำท่วมขังนะคะ กัดเซาะผิวดินทำให้เกิดดินทรุด พอดินทรุดเสร็จเรียบร้อยเป็นไงคะ โครงสร้างบ้านของเราเสียหายแทนที่บ้านเราค่ะ จะมีอายุนะคะ อยู่ยาวนานกับเราไป ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีนะคะ ก็อาจจะไม่ถึงก็ได้ ก็ป้องกันได้ด้วยการติดรางน้ำฝนไว้ที่บ้านนั่นเองนะคะ และอย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้น ว่าวันนี้เรามี สอง รุ่นแนะนำด้วยกัน ซึ่งเรามีสินค้าจริง นำมาสาธิตให้ดูด้วยค่ะ กับรางน้ำฝนไวนิล SCG รุ่น Deluxe นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรางน้ำฝนสีขาวเข้ากับเชิงชาย และหลังคาบ้านทุกสไตล์ด้วยค่ะนะคะ จะมีดีไซน์พิเศษด้วยตะขอแขวนซ่อนภายในรางทำให้สวยกลมกลืนไปกับตัวบ้านนะคะ มีระบบระบายน้ำแบบ super flow ด้วย ช่วยระบายน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะ ผลิตจากไวนิลคุณภาพสูง แข็งแรง ทนทาน ทนต่อทุกสภาพแวดล้อม ทนต่อรังสี ยู วี นะคะ ทนต่อฝนกรดและไม่เป็นสนิมตลอดอายุการใช้งานด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะรูปทรงของรางเป็นตัว U หรือบอใบไม้นั่นเองกับรางน้ำฝนไวนิลรุ่น Deluxe ค่ะ อีกหนึ่งรุ่นนะคะกับรางน้ำฝนไวนิล SCG รุ่น Smart รุ่นนี้นะคะก็จะพิเศษนะคะเหนือด้วยตะขอแขวนซ่อนภายในรางนะคะ ที่สามารถรับน้ำหนักได้มากกว่าตะขอทั่วไปถึง สาม เท่าด้วยกัน และโดดเด่นค่ะด้วยคุณสมบัติพิเศษ Double Protection นะคะ ป้องกันน้ำฝนกระเด็นออกนอกรางนะคะ ด้วยระบบ Splash Guard ซึ่งถ้าเข้ามาดูใกล้ๆ ก็จะเห็นนะคะว่ามีการ์ดตั้งขึ้นมา กันไม่ให้น้ำฝนกระเด็นออกนอกรางนั่นเองค่ะ และยังมีนะคะ Overflow ที่ช่วยนะคะป้องกันน้ำไหลย้อนกลับเข้าเชิงชาย เพราะด้วยลักษณะของตัวรางนะคะ จะเป็นรูปทรงปอปลาหรือบอเอ่อปอปลานะคะ ก็คือด้านนอกสูงกว่าด้านใน ลูกค้าบางท่านอาจจะเป็นกังวลว่าด้วยความที่รูปทรงด้านนอกมันสูงกว่า แล้วน้ำฝนจะไหลย้อนกลับเข้าไปเชิงชาย อย่างที่บอกไปว่าเรามีระบบ Overflow นั่นเองนะคะ คือระบายน้ำออกด้านข้างได้นะคะ ก็สามารถเข้ามาดูใกล้ๆได้ ผลิตจากไวนิลคุณภาพสูงนะคะ ไม่เป็นสนิมตลอดอายุการใช้งาน ไม่ลามไฟ ทนแดดทนฝน ทนลม ทนร้อนนะคะ ทนต่อฝนกรดด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังมีสองสีให้เลือกด้วยกันนะคะ ทั้งสีน้ำตาลเข้มและสีขาวตามความพอใจของลูกค้าเลยนะคะ หลังจากฟังคุณภาพไปแล้ว ไม่ต้องกลัวไม่แพงอย่างที่คุณคิด เพราะว่ารางน้ำฝนไวนิล SCG รุ่น Deluxe ค่ะ ราคาเริ่มต้นพร้อมติดตั้งอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาทต่อเมตรเท่านั้นเองนะคะ และรางน้ำฝนไวนิล SCG รุ่น Smart ค่ะ ราคาเริ่มต้นพร้อมติดตั้งอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ บาทต่อเมตรสำหรับสีขาว และที่นำมาโชว์นะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มราคาเริ่มต้นพร้อมติดตั้งอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม รับโบรชัวร์ไปดูประกอบการตัดสินใจก่อนก็ได้นะคะ ติดตั้งก็ง่าย ภายในวันเดียว สามารถเดินเข้ามาดูสินค้าจริงที่เรานำมาจากสาธิตให้ดูว่าถ้าฝนตกลงมาน้ำไหลลงมาจากหลังคาแล้ว ระบายน้ำได้เป็นอย่างดี รองรับน้ำได้เป็นอย่างดี ไม่มีรั่วซึมนะคะ แล้วก็สวยกลมกลืนไปกับหลังคาบ้านด้วยนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ หรือรับโบรชัวร์รับแคตตาล็อกไปดูก่อนได้งานของเราค่ะ จะจัดวันนี้จนถึงวันอาทิตย์นะคะ ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ก็สามารถมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือมาร่วมสนุกกับกิจกรรมของเราได้ รอบที่ผ่านมา มีเกมให้ร่วมสนุกกัน มีของรางวัลแจกให้นะคะ แต่ว่ารอบนี้นะคะท่านไหนที่บอกว่าอยากจะร่วมสนุกเล่นเกมไม่มีเราเราก็หาให้มีคนได้ค่ะนะคะ อยากร่วมสนุกเล่นเกม รอบนี้เราก็มีของรางวัลมาแจกอีกเช่นกัน บ้านรถเราไม่ได้เอามาแจกค่ะนะคะ นะคะ รอบนี้เราจะแจกนะคะเป็นกระเป๋าสวยๆจาก SCG ค่ะ ช่วยลดโลกร้อน Save World Save Life กับ SCG เป็นกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนะคะ กติกาไม่ยาก วันนี้เรามากับบ้านอ้าววันนี้เรามาอยู่ที่ภาคใต้นะ อยู่ที่จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่ เพราะฉะนั้นขอท่านไหนนะคะออขอหกคนแล้วกัน ที่มีภูมิลำเนาอยู่ภาคใต้ เออ เกิดจังหวัดอะไรก็ได้ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เพชรบุรีลงลงมาเลยนะ <laughs> จังหวัดจังหวัดอะไรก็ได้ที่อยู่ภาคใต้ค่ะ แสดงบัตรประชาชนมาให้ให้เราดูนะคะ ภูมิลำเนาอยู่ภาคใต้เช่น คนหัดคนสงขลาก็ได้มา เอาบัตรประชาชนมาค่ะ เรามีกระเป๋าแจกให้สามใบ คุณพี่ขา บัตรประชาชนเกิดที่จังหวัดอะไรอะไรใครหกคนนะคะ ที่เกิดภาคใต้เป็นภูมิลำเนาอยู่ภาคใต้ค่ะ เพชรบุรีประจวบพัทลุงสงขลายะลาเอ่อจะบอกว่าสสกลนครไม่ใช่สินะคะ มาเลยขอหกคนมาค่ะ มีกระเป๋าแจกให้สามใบมาจ้ะไหนขอดูค่ะ เราแค่ดูจังหวัดเท่านั้นเราจะไม่ดูอายุใดๆทั้งสิ้นนะคะอ้าวมาแล้วสงขลาอันนี้คนคนหัดหัดใหญ่หัดใหญ่นี่เองมาโอ้ใจเย็นค่ะนี่ไงคนพัทลุงนี่คนหัดใหญ่ใช่ไหมคะ อ๋อหัวรั้วใกล้ๆเลยคอหงเนี่ยมาขออีกสามคนคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ภาคใต้มาค่ะพี่มีกระเป๋าสามใบนะคะรอบหน้าก็ไม่มีอะไรแจกแล้วของหมด <laughs> มาค่ะหนึ่งสองสามสี่คนที่มีภูมิลำเนาอยู่ภาคใต้ เชียงใหม่ก็ใต้เหมือนกันแต่ใต้ประเทศประเทศจีนนะไม่ใช่ไม่ใช่ภาคใต้นะมาค่ะมาเลยหนึ่งสองสามสี่คนแล้วขออีกหนึ่งคน สาวๆกลุ่มนี้ที่เดินผ่านไป มีไหมเอาบัตรประชาชนออกมาดูเร็วเร็วยังอีกยังอีกยังถือน้ำเดินผ่านอีกโอเคมาค่ะภูมิลำเนาอยู่ภาคใต้ขอเป็นคนภาคใต้นะจ๊ะ ภาคเหนือภาคอะไรรอก้อนรอก้อนคนสวยอยู่ภาคอะไรคะเอามามานี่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 สิมาเดี๋ยวฝนตกอย่าพึ่งอย่าพึ่งออกไปเอาบัตรประชาชนออกมาค่ะ ฮะไม่มีบัตร อ๋อเล่นเกมเล่นเกมเปิดดูบัตรหน่อยอยู่เป็นคนใต้หรือเปล่าคะเกิดที่จังหวัดอะไรคะ ปัตตานีนั่นแหละมาเลยค่ะคนใต้เราชอบมากมาค่ะเราชอบคนใต้คนใต้ใจดีมาหนึ่งสองสามสี่ห้ามาค่ะคุณพี่คะเกิดเกิดจังหวัดอะไรคะคุณพี่บอกก็เกิดก็เป็นเป็นคนทุกทุกจังหวัดแต่จังหวัดอื่นก็เป็นคนเหมือนกันมาหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาให้ห้าคนนะมาใกล้ๆนิดนึงค่ะ เราจะเล่นเกมเปิดป้ายกันนะคะใครเปิดเจอป้าย SCG ได้นะ SCG หรือรางน้ำฝนไวนิล SCG รุ่น Deluxe รางน้ำฝนไวนิล SCG รุ่น Smart จะได้กระเป๋าไปแค่นี้เองแค่เปิดเปิดป้ายนะคะ ได้ได้นี่ไงเปิดแต่ถ้าเปิดนี้ก็ได้เหมือนกันเออมีของมีของทุกคนค่ะไม่ต้องห่วงเราเราเป็นคนมีของนะคะมาค่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับแป๊บหนึ่งนะคะ ให้พี่คนไหนดีมาคนแรกเลยคนนี้ค่ะ พี่คะเปิดอะไรก็ได้เปิดเจอป้าป้ายไหนก็ได้ได้ทุกคนเออมาค่ะคุณพี่คะร่วมร่วมสนุกเล่นเกมเปิดป้ายหนูมีของให้เปิดทุกใบไม่ว่าใบไหนได้ของเหมือนกันเออมีทุกใบแต่ได้อะไรไม่รู้เพราะร้านโรตีสายไหมก็ได้ก็ได้ไปแล้วไม่ยอมเอาโรตีสายไหมมาเส้นเราเลยล้อเล่นล้อเล่น <laughs> นะคะทำไมอย่าสิไม่เอาถุงเล็กไม่ใช่อะไรไม่เอาถุงเล็กล้อเล่น <laughs> น่ารักมากอ่ะมา เดี๋ยวคนนี้ด้วยนะอันนี้เป็นคนใต้เหรอนี่คนใต้เหรอคนฟันฟันก็ไม่เอามาเนี่ยทำไมไม่มาไม่เอาฟันมาแล้วลูกมาเดินเที่ยวต้องเอาฟันมาด้วยนะสวัสดีค่ะร่วมสนุกเล่นเกมก่อนเปิดป้ายอย่างอย่างที่บอกเปิดอันไหนก็ได้ของทุกคนที่เปิดตรงนี้จะได้หมดนะคะ ล่วงอีกแล้วค่ะพี่ทำไมไม่ตั้งออกมาหน่อยคะ เพราะถ้าไม่ตั้งออกมามันก็จะอย่างนี้เนาะมันก็จะล้มง่ายเออเอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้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 ค่ะได้ค่ะ พี่คนนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเปิดพร้อมกันทีละสองคนนะสองคนนี้สองคนนี้สองคนนี้เนาะโอเคพี่คะพี่เลือกก่อนเลยป้ายป้ายไหนคะชี้ค่ะ อันอันนี้เหรอคะตรงกลางพี่เสื้อน้ำเงินเอาป้ายไหนคะป้ายป้ายตรงนี้เนาะอันนี้ของพี่เสื้อน้ำเงินนะอันนี้ เปลี่ยนไหม แต่ แต่ตื่นเต้นทำไมได้กระเป๋านะ แน่ใจนะของพี่อันนี้นะหนึ่ง สองยังไม่เปิดพี่เขาเข็นรถก่อนหนึ่งสองสามปึ้งเอ๊ะได้กระเป๋าไปแล้วหนึ่งคนของคุณพี่ค่ะพี่เดี๋ยวยืนรอตรงนี้แป๊บหนึ่งอันนี้ได้เหมือนกันไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าได้ได้อะไร ปากกาเขียนได้ทุกภาษาบนโลกใบนี้ค่ะตื่นเต้นอืมอ้าวมาค่ะสองคนไหนล่ะเมื่อกี้อ่ะสองคนนี้ก็ได้คนปัตตานีเราชอบมากเลยมานี่เร็วนี่เราเริ่มไม่รู้จะเป็นสำเนียงทองแดงสำเนียงอะไรเนี่ยอ่ะไหนคะเหลืออยู่เจ็ดใบชี้ค่ะ อันเลือกอันนี้เนาะวันนี้นะอ่ะคุณพี่คะ ล่างซ้ายเนาะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดนี้ให้เปลี่ยนไหมจึ้งจึงเปลี่ยนไหมแน่ใจอันนี้ของคุณพี่คนนี้นะหนึ่ง สองยังไม่เปิด <laughs> หนึ่งสองสามปึ้งเย้ กระเป๋าคุณพี่ได้กระเป๋าไปถือไว้ค่ะนี่คือกระเป๋าของเราล้อเล่นนะคะเดี๋ยวพี่เชิญด้านข้างแป๊บหนึ่งได้เหมือนกันมาค่ะพี่สองคนนี้มาเร็วเหลือกระเป๋าอีกหนึ่งใบ จากป้ายทั้งหมดห้าป้ายนะ ถ้าคนนี้หัดหาดใหญ่วิทยาใช่ไหมถ้าถ้าไม่ได้นี่เดี๋ยวกลับไปอายที่ที่โรงเรียนเลยนะกลับไปอายที่โรงเรียนเลยมา เอ้า เอาเอาไหนลูกชี้คะ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ แน่ใจ เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม ยังอีก ต้องแปะต้องแปรงฟันเยอะๆนะลูก อย่ากินอย่ากินลูกอมเยอะนะ พอยัง เปิดตัวอื่นก่อนอะ เปิดอันนี้ก่อนนะหนึ่งสองสามปึ้งเฉลย อันนี้คือยังไม่มีคนเลือกอ่า เดี๋ยวนะ อันนี้คืออันที่ไม่ได้เลือก อันนี้คือของน้องเสื้อเขียว มาจากโรงเรียนอะไรลูก
โรงเรียนสุวรรณวงศ์
สุวรรณวงศ์ซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของพี่คนนู้นนะลูก เออ เราถึงขั้นกับนั้นเลยเอาพร้อม เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหมแน่ใจหนึ่ง สอง เอา <laughs> แน่ใจนะ โอเค เอาแล้ว หนึ่งสองสามปึ้ง เย้ ถ้าไม่เปลี่ยนก็ได้ไปแล้ว ไม่ทันแล้ว ขอบคุณค่ะอาม่ารับ รับของทุกคนเลยเชิญค่ะลูกมา ยืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ อ่า เห็นไหมอ่ะ บอกแล้วว่าให้ว่าว่าให้ไปอายที่ที่โรงเรียนเลยคุณพี่เชิญค่ะ คุณแม่ค่ะเชิญค่ะ แจกทุกคนเลยมาค่ะ ยืนทางนี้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 คุณคุณแม่ยืนละด้านหลังค่ะ คุณพี่คะขออนุญาตค่ะ ถ่ายรูปร่วมกันเลยค่ะ เชิญค่ะ มา นี่ไง เดี๋ยวเสร็จปุ๊บก็เอาไปอายที่ที่โรงเรียนเลยของที่ได้ไปนะ เราบอกเพื่อนว่าเฮ้ยไม่ได้ของใหญ่เปลี่ยนมาแล้ว นี้ <laughs> อ่ะคุณพี่คะค่ะทางนี้ค่ะ ดูค่ะ นี่เราเชิญตากล้องเชิญเชิญสื่อมาด้วยค่ะ อันนี้เป็นตากล้องสื่อค่ะ สื่อ SCG New เจ็บใจ มองกล้องด้วยลูก มองกล้องสื่อค่ะ โดนเด็กหลอกเลยอาชูของด้วยค่ะพี่ชูของด้วยน่ารักมากเลย กดไลค์ค่ะ กดไลค์กดไลค์อ่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพอกวางนับหนึ่งสองสามนะคะ แล้วพูดพร้อมกันว่าเลือกรางน้ำฝนเลือก SCG นะคะ อีกทีนะ เลือกรางน้ำฝนเลือก SCG หนึ่งสองสามเลือกรางน้ำฝนเลือก SCG เย้ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยให้ทำอะไรก็ทำคนใต้น่ารักจริงๆ ขอบคุณนะคะ ถึงขั้นกับให้กันต่อจากต่อน่ารักจัง โอ้ น้องใจเย็นนะคะ น่ารักน้องจะไปใช้ประโยชน์ แลกกัน พี่ไม่พี่ไม่พี่พี่ไม่ต้องแลกก็ได้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาปากกาให้ให้พี่เขาอีกอันหนึ่งค่ะไม่ไม่ต้องแลกกันไม่ต้องแย่งกันนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวเอากลับไปใช้แล้วบอกเพื่อนให้กลับมาเล่นด้วยอยู่ถึงวันอาทิตย์นะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ใครได้ของรางวัลมาเสียภาษีด้วยนะ ชิ้นละสามร้อยลูกค้าบอกไม่ได้แล้วรีบเดินหนีเลยนะคะ ก็ใครไม่ทันได้ร่วมสนุกไม่ต้องเสียใจนะ ร้องไห้ร้องห่มตีอกชกตัวเดี๋ยวรอบหน้ารอบสุดท้าย เรายังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกอีกค่ะ จากรางน้ำฝนไวนิล SCG พร้อมทั้งยังมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สามารถเดินเข้ามาสอบถามได้ หรือมารับโบรชัวร์มาดูสินค้าจริงที่เรานำมาสาธิตให้ดูก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็งานของเราอย่างที่บอกไปแล้วว่าจะจัดกันจนถึงวันอาทิตย์นี้ค่ะ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมก็มาร่วมสนุกนะคะ หรือมาเลือกซื้อสินค้าสอบถามโปรโมชั่นได้ทุกวันเลยค่ะ ก่อนจะจากกันไปในรอบนี้นะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ นึกถึงรางน้ำฝนคุณภาพต้องรางน้ำฝนไวนิล SCG สวยกลมกลืนกับบ้านทุกสไตล์ รับรองว่าคุณไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับรอบนี้พักกันสักครู่หนึ่งเจอกันได้ใหม่รอบหน้าสวัสดีค่ะ พอแล้วมั้งยังอีก